สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่น่ารักหักแพง บรรยากาศมันนี่ก็คือพี่น้องเห็นนี่แหละพี่น้อง ท้องฟ้ามืดมิด เจ้าขาวงัวควายไปลามพี่น้องเลย ไปพี่น้องไปเบิ่งสาวมนต์เพิ่นได้หยังกิน กำลังเฮ็ดขมุมขมุมอยู่ อันนี้ก็มาอยู่น้ำแดงน้อยเลยเด้นี่ก็ได้ มาเป็นอยู่น้ำข่อยเลยพี่น้องเลย อีขาวตัวนี้ เจ๊ยังกินเท่า ล้างล้างถ้วยล้างซ้ำ สงสัยมันแจงเห็ดน้องพี่น้อง ไปเบิ่งก่อนสงสัยมันแจงเห็ดนั่นแหละ ได้เห็ดมาแกง ไฟมันกะทานมันกะแบบ ซุ่มๆแน่ทำไมวี่เอาพี่น้องเลย แกงเห็ดเผาะสู้แม่หมอนกินถ้าอยากกิน แค่นี้กิโลสี่ร้อยตัวนี้ จากหกร้อยเจ็ดร้อยลงมาสี่ร้อย มันก็ได้ผักติ้วออกมาเพิ่มความสม อีตัวออกมาเพิ่มความหอม บักพริกเอามาเพิ่มความเผ็ด กับบ่มีโคกกับสากก็เฮ็ดกินบ่ได้ เอาพี่น้องบ้านของแท้มาแล้ว
มามาสบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง
มากินแกง อ้าพี่ค่ะ
เห็ดเผาะ
แกงเห็ดเพาะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ปวดละ
เห็ดที่
มันซื้อเห็ดเพาะ
เห็ดที่มีซีดอยู่ข้างในทีเนี้ย เนี่ยมันมันมีหยังแตกเปาะอยู่ใน
โลละสี่ร้อยบาทนี้เรือโลละสี่ร้อยแล้ว
ลงเลยเด้
ดู
ลุดลงลุดลงในมือหน้าก็ลงอีกมือก็สามร้อยสองร้อย
มัน มันล้นตลาดแล้วเริ่มมีหลาย
เอามันออกลายเลย
ถ้าห้างบ่เห็นออกเนาะ แต่ว่าเขาขึ้นผู้เขาเก็บเห็ดนะ
ลูกโคกน้องลูกโคกเห็ด
อืม
แซ่บพี่น้อง สุดยอดเลยแกงเห็ดเพาะ
อืม อ่อนเพื่อน
เป็นทอดหนัง
มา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 สดน้ำกัน
ทอดแต่แกงเห็ด
เห็ดอ่อนๆเนาะ
แล้วอันนี้เจ้าเอาไว้ถึง ข้างในใส่งานบ่
เอาเดี๋ยวมันพังก่อน เอาตั้งไว้ช่วงเฮือนที่เอาเขาไปไว้แกจ้ะแกเฮือนเถอะ
แกอะไร
อย่าตากคนเด้อตากคน ไม่ได้นะเจ้า
รุดเต้า
ตัวตากเขาก็คือเห็นนั้นมันก็ตากคือเก่าแล้วมันมันขาดมันซัก มันเฮือนมันบ่มีครัวแต่ส่วนอันใดเนาะพี่น้อง คือพี่น้องว่า เตาเฮือนแม่ข่อยใช้เป็นปีแมนยู เนื้อห่ม
เฮ้ยของนี่แม่เราอยู่ในอันนั้นลุงวนมาเฮ็ดปูนอ้อมย่างนี่ บ่มีขาดบ่มีแตกเนาะแม่เนาะ
เนาะเตามันต้องอยู่ห่ม
ก็แม่นเหรอ
มันถือพ้นน่ะมันแตกมันเป็นดิน
โอดกินแต่น้ำแซ่บอะไรเนาะ
อืม
แม่เราอยากกิน
ใช่
มนมนมนผุดพุ่นเฮ็ดเพาะนะให้มันชื่ออะไรพอจังได้กินน้ำมันว่ะ อืม อยากกินก็ซื้อให้กินอยู่แล้วล่ะ มันอยาก มันได้มากกว่าแรง
เบื้องทางเบื้องนะครับติ๊โลละสองร้อยดีเด้อทางเบื้องนะ
อืม บ่แม่น
ไปควักจับมาเบิ่ง
ไปแนวอื่น ถ้าสิซื้อใส่ตู้เย็นไว้ลวกไว้กิน เข้าตู้ไว้กินยามมันบ่มี ให้มันถือกว่านี้ก่อน
มันถือโลละร้อยก่อน
แม่นโลร้อยคนซื้อแม่มจักสิบโลนี่ซื้อพันบาทเลยลวกเข้าตู้เย็นไว้
อืม เรื่องมาใช้ถุงยาง
อืม
ใช้ช่องฟิตแม่
หนึ่งเว้ย เอาไว้แกงใส่น้ำหมอกหน่อไม้เนาะ
อืมหนึ่งแม่
แต่ยังไม่แกงกับว่ากันเนี่ย
อืม ต้นมะกล้างออก
มื้อนี้เขาก็หูปลาเห็ดเพาะแต่บ่ฮู้ว่ามันสิออกหรือบ่
ไปหาเบิ่งเนาะ
อืม
มึงสาว
หาแล้วอันนี้ว่าปลาเราเนี่ย ไปบอกกินข้าวแล้วปลาเราบอกไปอยู่บ่ล่ะ
ไป
ยังปวดขา
ไปไป
ปลาเราพุ่น
ขี่รถไปบ่
เราจะขี่รถไปหั่นแหละ ทางเฮือนอ้นยังบ่ออกบ่แม่คุณพี่เขาคือเห็นเขาไปงัดเอาของที่ดินทรายนี่
อ๋อคือกันไรทางไหนกันเลย
เนาะ
อืม
ทางไทยออกทางลาวต้องออกแล้วเนาะมันเฮ็ดเพาะมาแต่ลาวไปสู่หูเลย
อืมอ๋อคือกัน อ๋อคือกัน
อืมอ่อนเลยครับพี่น้อง เห็ดมันอ่อนมันละแซ่บ
อืม
ถ้ามันแก่บ่เป็นตะกินเห็ดเพาะเลย
แซ่บ
ของหมักนี่แม่
ของหมักนะหมักที่สุดจะเห็ดเพาะนี่
อืม
เห็ดเพาะก็เห็ดละโงก เห็ดละโงกในหนึ่งเด้อแซ่บ
อืมตำแจ่วบ่
อืมหนึ่งจำแจ่ว
จะหน่อยก่อนอดเอาจังนั้นกิน เดี๋ยวเราจะกินเราซ้ำสิกินกินอยู่บ้านเฮาบ่นะแม่มันแพะถือ
ตลาดมันมีแมงดาเนาะ คนเทเฮ็ด
แมงดาบ่ค่อยเห็นดอก
ตลาดนักแกก็บ่เห็นแมงดา
จักหน่อยพอแล้วแมงดา
เก่าย่านนี้จะว่าแมงดา
กล้าพอแล้วกล้ามเขาจะสูงเนาะ เขาเขาหักกระบาลเขา ทางนครพนมเพิ่นเราเฮ็ดเขาเลยเนาะพี่น้องบ้านเขาเกี่ยวบ่ได้ตรงไห้ตรงนา
อืม
ทางนี้ยังคันเราเห็นหวานเลย คือว่าแต่ฝนมันบ่มีมันแห้งแล้งอยู่
งานมัดแถวเนาะ
แสดงว่านครพนมนี่ฝนดีกว่าทางนี้
เขาเคี้ยวมันนะ
ฝนดีกว่าทางมุกดาหาร อุดมสมบูรณ์เหมือนกันจ้ะ มุกดาหารค่ะแต่เห็นฝนมื้อวานนี่กับมื้อนี้
แดดเอ้ย แดดครึ้มๆอืมนึกออก
เฮ็ดออก ไปหาโลกเอานะ หาเลาะปลาเฮ็ด อืมมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแซ่บแท้
ถึงถึงโลกป่ะเนี่ย
เครื่องโล
อืม
โลนึงกินบ่เบิดดอก สองร้อยบาท
อืม
ฮะ
อ๋อแดงน้อยหั่นล่ะ เอาเดี๋ยวมันบนให้หกนาที
ห้าอะไรอะคน
บ่มา
บ่มีหมู่
มาเขาเจ้าล่ะแดงหน่อยมันอยู่ในสวน
มันก็เฮาน้ำเขา
อืม ปักย่อง
อืม เมียเป็นไรเขา
อืม
จะมาใครขาวเนาะมาขาว
มาอยู่กับเฮาแล้วสองตัวเลย
อืม
เอาไปเอามามาอยู่นี่แล้ว
อืม
เลี้ยงแม่มันกันเลย
มันได้กินเนี่ยมันก็เลยติดมันเลยติดอยู่นี่
แต่
แล้วบอกไปใส่
ได้กินกันแนวดีๆบ่ทันบักแดงหน่อยดอกมันบ่ให้กินนำ
มันหนูบอกบอก
เอ้ยมันห่วง
ทางใส่เฮ่อเฮ่อโดด
อืมมันอิ่มมันก็บ่ให้กินห่วงไว้หั่นล่ะ
<laughs>
มันรับแบบมันรับพุ่นละต้องได้กิน พอเห็นเห็ดปวกเล่า ก็ต้องออกค่ะบอกเห็ดปวกบอก
ให้ผัวก็ออกแล้ว เดือนเจ็ดเดือนแปดให้ปวกออก เดือนเจ็ดได้เดือน
เห็ดปวกนะเอามาหนึ่งหนึ่งแล้วเห็ดแจ่วจ้ำเอาแกงเสือบ่แซ่บ แกงเสือบ่อยากพี่น้องเอ้ย
แกงแซ่บ เห็ดสมแซ่บไหมสมเห็ดปวก
ผมในเห็ดเอาเห็ดเถาเอาเห็ด เห็ดบาน
เห็ดสมเห็ดปวกแซ่บ
ถ้าเห็ดอัน เห็ดไข่แล้วปิ้งป่น
อืม
เห็ดดินเห็ดอิหยังละแกง อืม
แกงหนึ่งก็แซ่บเห็ดดินก็ได้ หนึ่งจำแจ่ว
เห็ดดินเห็ดถ่านเนาะ
อืม
อืม
หนึ่งจำแจ่ว
อยู่ระยองดอกข้าวนี่ข้าวนี่
อยู่ในร่องกันอุดมสมอุดมสมบูรณ์ ปลาเห็ดแต่ใกล้ๆ หน่อไม้ ปลา
อืม
อยากกินไปง่าย
สะออนปลาค่ะ
อืม
ก็ไปสะออนหยัง
อืม ปลาน่ะเอามาเห็ดแห้งเนาะ
บ่ได้ บ่ได้ซื้อนะอย่างเนาะกินเลย
เห็ดแห้งไปขายเห็ดเป็นหมัดเป็นหมัดมาละเก้าบาทเก้าบาท ได้เลยนะโลขายตามบ้าน
เขาบ่กินน่ะเอ้ย
อืม
ที่อยู่ว่า
บ้านนะเขาบ่กินเห็ดบ่กินอันปลาอันนี้หั่น
เอา เป็นก็หอตัดหัวออก
โลละสิบบาทเขาก็ยังบ่ซื้อ เนาะไอ้เพชรตอนนั้นเขา
เออ
โลละห้าบาทเนาะ
เอียง
ปลาหมอเทศนะตอนทำเป็นน้ำฮะ
เอ อ แมนแมน
ว่า
สองสามร้อยกิโล
ทุกคนเขาเจ้ากับบ่มันหลายหลายคนกับบ่ค่อยอยากกินเนาะเออ
เขาก็กินนะ
เขาจะกินแต่ปลากระพงเนาะ
อืม
ปลาพงปลากัน
เห็ดแห้งนี่ตัดหัวตัดหางเห็ดงามๆ
ครับ ปลา
ขายนะคน
กินเกือบหมดถาดแม่ครับลูก <laughs> พี่น้องโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะแม่เนาะ
จ้า
ครับ
ได้